สวัสดีค่ะทุกคน สิบเอ็ดโมงเช้า วันเสาร์ค่ะ เราจะไปฟินแลนด์ วันนี้อากาศไม่ติดลบนะคะ แต่ว่ามีลม เสียงดังสนั่นก็คือสกูตเตอร์นะคะ แต่อากาศพรุ่งนี้เขาบอกว่า ดีมาก วันนี้ไม่ติดลบนะคะ วันนี้แค่สามองศา แต่ลมทำให้เรามันเย็น แต่เย็นก็เย็นสบายนะคะ สำหรับคนที่ ชำนาญแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวนะคะทุกคน เสียงเด็กสอง สองขวบ <laughs> กับพี่ชายเขา เขาไปเล่นสกี สกีมันไหลลงในพุ่มไม้ เขาร้องให้พ่อแม่มา ช่วย เขาไม่มา สุดท้ายเขาขึ้นเองได้แค่สองขวบนะ เขาคุยกับพี่ชายเขา เด็กพวกนี้เก่งค่ะ เด็กล้มเขาไม่ช่วยนะคะ ต้องลุกเอง เราจะไปฟินแลนด์ค่ะ ขับรถจากบ้านฤดูร้อนไปชั่วโมงกว่าค่ะ เมืองที่อยู่ติดกับนอร์เวย์ บ้านฤดูร้อนหลังใหญ่ค่ะ ดูเขาแข่ง สกีกัน มาถ่ายบรรยากาศ อีกข้างหนึ่ง กำลังจะตกดินนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เลย สวย อากาศเย็นสบาย ขอให้ทุกคนมีความสุข มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ